วันนี้พามาชม มณฑปพระสี่อิริยาบถ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่วัดพระศรีอิริยาบถ จะให้ชมส่วนที่เป็น มณฑปแล้วก็มี ผนัง ที่เราเรียกว่าผนังลับแล หรือฉากด้านหลังครับ ที่เป็นแบบโค้ง ลักษณะโค้งเพื่อรับรูปทรงขององค์พระ ด้านแรกที่เราเดินผ่านมาก็คือพระพุทธรูปปางประธานอภัย มาส่วนที่สองเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย จะเห็นผนังลับแลที่เป็นลักษณะโค้ง ลักษณะผนังโค้งแบบนี้จะแตกต่างจากที่วัดเชตุพนโบราณสถานที่เมืองสุโขทัย ที่เป็นพระศรีอิริยาบถเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาฝั่งพระลีลาทางด้านทิศตะวันออก เราจะเห็นส่วนที่เป็นผนังลับแลที่โค้งชัดเจน ผนังลับแลคือฉากหลังขององค์พระนั่นเองนะครับ แต่เป็นแบบโค้ง พระพุทธลีลาเองก็เป็นพระพุทธรูปที่ โดดเด่นในยุคสมัยสุโขทัยครับ ก็เป็นปางที่เดินนะครับ ยืนนั่งเดินแล้วก็ ในส่วนทางทิศเหนือจะเป็นพระพุทธรูป สีหไสยานะครับ หรือว่าพระพุทธไสยาสน์ พระนอน ก็ยังคงเห็นส่วนผนังที่โค้งแต่ตรงกลางจะเป็นตรงๆหน่อยนะครับ คงจะพอเห็นเค้าโครงส่วนที่เป็น ร่องรอยเดิมของพระพุทธรูปพระนอนครับ วันนี้ก็ให้ได้ชมส่วนของโครงสร้างมณฑป ลักษณะมณฑปแบบเดียวกันนี้นะครับ อยู่ที่วัดเชตุพน เมืองสุโขทัย แต่ต่างกันที่ที่วัดเชตุพนสุโขทัยฉากหลังแผงผนังลับแลจะเป็นแบบตรง แต่ที่นี่จะเป็นแบบโค้งชัดเจน ส่วนองค์พระที่เป็นพระพุทธรูปปางมาปางโทษครับปางประธานอภัย ทางทิศตะวันตกนั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการออกแบบที่ ค่อนข้างจะล้ำลึกเลยครับ ก็คือ องค์พระข้างล่างจะเล็กเมื่อมองไกลๆนะครับ แต่เมื่อเราเข้ามาใกล้ จะใหญ่ขึ้นเรียกว่าการออกแบบแบบกินอากาศก็คือเมื่อเราเข้ามาใกล้ๆ จะเห็นความสมดุล แต่ถ้าเราอยู่ระยะไกลนะครับ ห่างไกลออกไป จะเห็นความไม่สมดุลระหว่างด้านบนกับด้านล่างครับ ที่นี่คือโบราณสถานวัดพระศรีอิริยาบถ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรเมืองมรดกโลกครับ